เสร็จแล้วจ้า ข้าวเหนียวหน้าผลไม้ นี่ค่ะของคุณลูกค้า ของคุณฮัก เอาเป็นข้าวสองก้อน แล้วก็รวมเนื้อเลยแล้วกันนะจ๊ะ ใส่หมูหยอง แล้วก็โรยหน้าด้วยปลากรอบ ได้แล้วค่ะ ข้าวห่อใบตองรวมเนื้อของคุณฮัก สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ก็จะมาเปิดร้านข้าวห่อใบตองนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เจ๊ก็ต้องมาเตรียมวัตถุดิบต่างๆก่อนนะจ๊ะเด็กๆ เรามาเริ่มกันเลยจ้า ก่อนอื่นเจ๊ก็จะมานึ่งข้าวเหนียวก่อนนะจ๊ะ เทข้าวลงไปในซึ้ง ใส่ใบเตยลงไป ปิดฝา รอให้ข้าวเหนียวสุก น่าจะสุกแล้วนะจ๊ะเนี่ย ว้าว ข้าวเหนียวใบเตยสีเขียวสุกแล้ว ต่อไปเจ๊ก็จะมานึ่งข้าวเหนียวอัญชันกันนะจ๊ะ ใส่ดอกอัญชันลงไป ปิดฝารอให้สุก อ่า สุกแล้วนะจ๊ะ ข้าวเหนียวอัญชันของเจ๊ เอาละจ้ะ ต่อไปเจ๊ก็จะมาทำหมูหยองกับไก่หยองนะจ๊ะ หั่นหมูลงไป ทำให้หมูสุก พอหมูสุกแล้วเจ๊ก็จะใส่สตรอเบอรี่ลงไป อ่า ได้แล้วจ้า หมูหยองสีแดงจากสตรอเบอรี่ ต่อไปเจ๊ก็จะทำหมูหยองสีม่วงจากองุ่น ใส่องุ่นลงไป ทำให้สุก อ่า ได้แล้วจ้า หมูหยองสีม่วงจากองุ่นของเจ๊ ต่อไปเจ๊ก็จะทำหมูหยองสีฟ้าจากเมลอน ใส่เมลอนลงไป ทำให้สุก อ่า ได้แล้ว หมูหยองสีฟ้าจากเมลอนของเจ๊ ต่อไปเจ๊ก็จะทำไก่หยองนะจ๊ะ ใส่ไก่ลงไป ทำให้สุก นี่ได้แล้วจ้า ไก่หยองของเจ๊ ต่อไปเจ๊ก็จะทำไก่หยองสีชมพูกันนะจ๊ะ ใส่แก้วมังกรสีชมพูลงไป ทำให้สุก นี่ได้แล้วจ้า ไก่หยองสีชมพูจากแก้วมังกร ต่อไปเจ๊ก็จะทำไก่หยองสีเขียว ใส่กีวีลงไป ทำให้สุก อ่า ได้แล้วไก่หยองสีเขียวจากกีวี มาแล้วจ้ามาแล้ว เจ๊ก็เตรียมวัตถุดิบต่างๆพร้อมแล้ว มีข้าวเหนียวหลากสี แล้วก็หมูหยองไก่หยองหลายรสชาติให้เลือกด้วยจ้า ร้านข้าวเหนียวห่อใบตองของเจ๊เปิดแล้วจ้า เร่เข้ามาจ้า เร่เข้ามา ข้าวเหนียวห่อใบตองหอมหวานแสนอร่อย เร่เข้ามาจ้า เร่เข้ามา
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทพอหนุ่มแบด เอ๊ะอาโอคุง นั่นร้านอะไรอะทำไมมีของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืมอืมใช่ใช่ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูกันหน่อยไหม อาโอก็เริ่มหิวแล้วละ
โอเคจ้ะ
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีครับเจ๊
อ้าว สวัสดีจ้าอาโอคุง เรนะจัง
วันนี้เจ๊มาเปิดร้านขายอะไรหรอคะ ของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
วันนี้เจ๊มาเปิดร้านขายข้าวเหนียวห่อใบตองนะจ้า ข้าวเหนียวของเจ๊ก็จะมีสามสีนะจ๊ะ มีสีเขียวใบเตย มีข้าวธรรมดา แล้วก็ข้าวสีฟ้าอัญชันจ้า
ว้า
ว้าว
ว
แล้วก็มีหมูหยองไก่หยอง แล้วก็มีไส้ต่างๆให้เลือกเยอะเลย ชอบแบบไหนก็เลือกใส่ได้เลยนะจ๊ะ
งั้นอาโอขอเอาเป็นข้าวธรรมดา ลูกชิ้นปลา หมูหยองสีฟ้า แล้วก็กุนเชียงทอดครับเจ๊
ส่วนของเล่นนะขอเอาข้าวธรรมดา ไก่หยองสีชมพู หมูทอด แล้วก็กุ้งค่ะเจ๊
ได้เลยจ้า รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับผม
อันดับแรกก็ข้าวของอาโอคุง แล้วก็เรนะจัง ลูกชิ้นปลา กุนเชียงทอด หมูหยองสีฟ้าเมลอน หมูทอด กุ้ง ไก่หยองสีชมพู หยิบใส่ถ้วยใบตอง เสร็จแล้ว นี่จ้า ข้าวห่อใบตองมาแล้วจ้า
ว้าว ข้าวห่อใบตองร้านเจ๊น่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ ของพวกเราเป็นกี่บาทคะเจ๊
ของทั้งสองคนเป็นสี่สิบบาทจ้า
นี่ครับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ทานให้อร่อยจ้า
ครับ
ค่ะ
อ๋อ มีสิจ้าคุณมินเนี่ยน จะเอาอะไรบ้างละจ๊ะได้จ้า รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ข้าวสีเขียวใบเตย ปีกไก่ย่าง หมูยอ หมูย่าง ปูอัด หยิบใส่ถ้วยใบตอง เสร็จแล้วข้าวเหนียวห่อใบตองของคุณมินเนี่ยน ได้แล้วละจ้า อ๋อ ของคุณมินเนี่ยนเป็นยี่สิบบาทจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ
อุ๊ย ร้านนี้น่าสนใจจังเลยอะซื้อไปรีวิวที่บ้านดีกว่า สวัสดีค่ะ ร้านนี้ขายอะไรหรอคะ ดูหน้าตาน่ากินจังเลยค่ะ
อ๋อ เจ๊ขายข้าวห่อใบตองนะจ้า แล้วก็มีไส้ให้เลือกเยอะแยะเลยละจ้าคุณลูกค้า
ว้าว มีให้เลือกเยอะแยะมากๆเลย อืม อืม เอาอะไรดีนะเนี่ย
เอ๊ะ คุณหน้าคุ้นๆนะคะ ดูเหมือนเคยเห็นใน YouTube เลยอะค่ะ
แหม เขินจังเลยค่ะ พอดีฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ฉันรับรีวิวสินค้าต่างๆค่ะ ว่างๆ ฉันก็จะมารีวิวร้านอาหารที่น่าสนใจด้วยนะคะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ ว่าแล้วเชียว ก็ว่าเหมือนเคยเห็นที่ไหน ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เจ๊ทำให้รีวิวฟรีเลยค่ะ
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ของซื้อของขายค่ะ ฉันขอซื้อแบบปกตินะคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเลือกเลยนะคะ ขอเอาข้าวเหนียวสีฟ้าค่ะ แล้วก็หน้าไข่ปิ้ง ปีกไก่ย่าง หมูหยองสีม่วงด้วยค่ะ
คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อืม เอาเป็นข้าวเหนียวหน้ามะม่วงกับหน้าแตงโมแล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวสีฟ้าอัญชัน ไข่ปิ้ง ปีกไก่ย่าง หมูยอสีม่วง หยิบใส่ถ้วยใบตอง ต่อไปก็ข้าวเหนียวหน้าผลไม้ มะม่วงสุก แล้วก็แตงโม เสร็จแล้วจ้า ข้าวเหนียวหน้าผลไม้ นี่ค่ะของคุณลูกค้า
ว้าว หน้าตาดูน่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งหมดสองอย่างเป็นเท่าไหร่คะ
ของคุณลูกค้าเป็นห้าสิบบาทค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตามไปดูรีวิวให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เธอเธอร้านนี้น่ากินจังเลยอะเราแวะซื้อกันหน่อยไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลย
เจ๊คะเจ๊ ซื้อข้าวห่อใบตองหน่อยค่ะ ได้จ้า จะเอาไส้อะไรบ้างดีจ้า เออ เดี๋ยวหนูขอถามเพื่อนก่อนนะคะ นี่เธอเอาอะไรดี
ฉันว่าฉันกินกับเธอก็แล้วกันนะ เอาห่อเดียวกัน แต่ว่าสั่งพิเศษไปเลยแล้วกันนะ
ได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันเลือกให้เลยนะ
โอเค โอเค
เอาแฮมทอด ปลากรอบ ปลาเส้นสีม่วง แล้วก็ไส้กรอกย่าง แล้วก็หมูหยองสีแดงค่ะ ขอข้าวแบบธรรมดา แต่เพิ่มไข่ดาวด้วยนะคะ ได้เลยจ้า เจ๊จัดให้ ข้าวธรรมดา แฮมทอด ปลาเส้นสีม่วงกับไส้กรอก หมูหยองสีแดง ปลากรอบ แล้วก็ไข่ดาว หยิบใส่ถ้วยใบตอง เสร็จแล้วข้าวห่อใบตองจัมโบ้พิเศษ นี่จ้า ได้แล้วจ้า
ว้าว หอมน่ากินมากๆเลย กี่บาทครับเจ๊
พิเศษสี่สิบบาทจ้า
นี่ครับ
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ครับผม
ค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ คุณเออร์ซูล่า ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นฉันขอสั่งข้าวห่อใบตองก่อนแล้วกันนะคะ ฉันเพิ่งไปออกงานมา ตอนเนี้ยหิวมากๆเลยล่ะค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ ได้เลย เลือกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้ค่ะ
อืม ฉันขอเอาข้าวสีเขียว แล้วก็ปลาเส้น แล้วก็กุ้ง แล้วก็ไข่ปิ้งค่ะ เออ แล้วก็ปีกไก่ย่างกับตับด้วยนะคะ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะรีบทำให้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ขอด่วนๆเลยนะคะ
ค่ะ ข้าวสีเขียวใบเตย ปลาเส้น กุ้ง แล้วก็ไข่ปิ้ง แล้วก็ปีกไก่ย่างกับตับ จัดใส่ถ้วยใบตอง เสร็จแล้ว นี่จ้าข้าวห่อใบตองของคุณเออร์ซูล่า
งั้นฉันขอไปนั่งทานก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เจ๊เจ๊สั่งข้าวห่อใบตองหน่อยครับ
จ้าจ้า อ้าว คุณฮักนี่เอง
วันนี้ผมมารับงานแถวนี้นะเหนื่อยมากๆเลย อยากจะกินอะไรอร่อยๆร้านเจ๊ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วคุณฮักจะเอาไส้อะไรบ้างดีคะ
เอาไส้อะไรก็ได้ครับ เจ๊จัดมาให้ผมเลยนะครับ แต่ผมขอพิเศษข้าวสีฟ้าสองก้อนด้วยนะครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ คุณฮักรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้จ้า
ครับผม
ของคุณฮัก เอาเป็นข้าวสองก้อน แล้วก็รวมเนื้อเลยแล้วกันนะจ๊ะ ใส่หมูหยอง แล้วก็โรยหน้าด้วยปลากรอบ อ่า เสร็จแล้ว ได้แล้วค่ะ ข้าวห่อใบตองรวมเนื้อของคุณฮัก
โอ้เจ๊จัดรวมเนื้อชุดใหญ่ให้จุใจผมไปเลยนะครับเนี่ยเท่าไหร่ครับเจ๊
ของคุณฮักสี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับผม
เอาล่ะ วันนี้ของร้านเจ๊ก็ขายดีมากๆเลย วัตถุดิบน่าจะเหลือไม่พอทำแล้วล่ะ วันนี้เนี่ยเจ๊มาขายข้าวห่อใบตองสนุกมากๆเลยละจ้ะ ครั้งหน้าเจ๊จะมาเปิดร้านอะไรอีก เด็กๆก็รอติดตามชมเจ๊กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า